ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เหล่าผู้ก่อการร้ายได้ก่อความไม่สงบในเขตชายแดนภาคใต้ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ต่างถูกฆ่าตายเป็นจำนวนมากทางรัฐบาลไทยจึงได้ส่งกลุ่มทหารรับจ้างฝีมือพระกาฬนามว่าหน่วยพยัคฆ์ลงไปควบคุมสถานการณ์และช่วยเหลือชาวบ้านให้ได้มากที่สุดโดยทีมพยัคฆ์มีหัวหน้าทั้งหมดสองคนได้แก่จ่าทองคำและจ่าขจรสองวีรบุรุษสงครามที่ผ่านศึกมานักต่อนักระหว่างที่ทีมพยัคฆ์กำลังมุ่งหน้าไปช่วยเหลือชาวบ้านพวกเขาก็ถูกผู้ก่อการร้ายดักโจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัวจ่าทองคำและจ่าขจรพยายามยิงตอบโต้และรักษาชีวิตลูกทีมอย่างสุดความสามารถแต่ข้าศึกก็มีมากเกินไปจ่าขจรจึงโทรเรียกกำลังเสริมแต่ทางกองทัพก็ไม่ตอบกลับนั่นทำให้ลูกทีมของพวกเขาพากันถูกฆ่าไปทีละคนจนเหลือเพียงจ่าทองคำและจ่าขจรเท่านั้นแต่ซ้ำร้ายจ่าขจรกับพลาดท่าถูกยิงเป็นสิบนัดส่วนจ่าทองคำที่เห็นเพื่อนถูกยิงต่อหน้าก็ดันเสียสมาธิพลาดถูกยิงสลบไปโดนขนาดนี้ใครเห็นก็คิดว่าตายแต่ที่ไหนได้สุดยอดทหารอย่างจ่าทองคำกลับไม่เป็นอะไรเลยนั่นเป็นเพราะเขามียันมหาอุดมหายันในตำนานที่น้อยคนนักจะมีไว้ครอบครองโดยพลังแห่งยันมหาอุดจ่าทองคำระเบิดความบ้าเลือดฆ่ากลุ่มผู้ก่อการร้ายตายไปหลายสิบคนแต่กว่าจ่าทองคำจะมาถึงหมู่บ้านมันก็สายไปเสียแล้วชาวบ้านทุกคนถูกฆ่าทิ้งทั้งหมดแต่ภายใต้ซากศพนั้นกลับมีเสียงเด็กทารกร้องลั่นออกมาทำให้จ่าทองคำได้พบกับเด็กชายตัวน้อยผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายของหมู่บ้านเขาจึงตั้งมั่นว่าจะต้องปกป้องเด็กคนนี้ไว้ให้ได้ต่อให้ตายก็ยอมและก็เหมือนสวรรค์ยังเห็นใจทางกองทัพได้ส่งเฮลิคอปเตอร์มารับจ่าทองคำกับลูกทีมกลับนั่นทำให้จ่าทองคำกับเด็กชายสามารถเอาชีวิตรอดมาได้จากฝันร้ายที่ยากจะลืมเลือนหลังจากนั้นจ่าทองคำที่ทำภารกิจล้มเหลวเขาก็ตัดสินใจวางมือจากการเป็นทหารเพราะเขาต้องสูญเสียเพื่อนสนิทที่ร่วมเป็นร่วมตายมาด้วยกันอย่างจ่าขจรจ่าทองคำจึงตั้งใจมุ่งหน้าเข้าสู่ทางธรรมออกบวชให้พระพุทธศาสนาบรรเทาจิตใจและถือเป็นการไถ่บาปให้กับจ่าขจรเพื่อนรักที่ตายไปอีกทั้งหลวงพ่อทองคำยังรับเลี้ยงเด็กชายทั้งสองคนไว้ในปกครองโดยคนโตก็คือเด็กน้อยที่รอดชีวิตมาจากชายแดนหลวงพ่อได้ตั้งชื่อให้เขาว่าเจดส่วนคนเล็กหลวงพ่อตั้งชื่อว่าชัยซึ่งหลวงพ่อก็เลี้ยงดูเด็กทั้งสองเป็นอย่างดีคอยอบรมบ่มนิสัยพวกเขาด้วยความเอาใจใส่จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปถึงสิบห้าปีเจดและชัยนั้นเติบโตขึ้นตามวัยแต่ก็มักจะมีกลุ่มเด็กเกเรนำโดยเจ้าเคนที่ชอบยกพวกมารังแกพวกเขาอยู่เสมอและในวันหนึ่งที่หลวงพ่อได้ลองนับอายุของเจดเพื่อตรวจสอบดวงชะตาท่านก็ได้พบว่าตอนนี้เจดมีอายุครบสิบห้าปีบริบูรณ์แล้วซึ่งก็สมควรแก่เวลาที่หลวงพ่อจะถ่ายทอดวิชาอาคมที่ตนมีมอบให้เจดไว้ติดตัวเพื่อป้องกันภัยหลวงพ่อได้เรียกเจดมาพบเพื่ออธิบายเกี่ยวกับวิชาไสยศาสตร์ว่าวิชาพวกนี้มันมีทั้งแบบพุทธคุณและอิทธิคุณผู้ใดที่ร่ำเรียนจะมีพลังเมตตามหานิยมอยู่ยงคงกระพันให้คู่ควรกับคำว่าลูกผู้ชายโดยก่อนจะเริ่มเรียนหลวงพ่อได้สั่งให้เจดกล่าวคำสาบานตนทั้งสี่ข้อโดยข้อที่หนึ่งคือห้ามลบหลู่ผู้มีพระคุณ สอง ห้ามกระทำผิดในกาม สาม ต้องช่วยเหลือผู้อื่นและส่วนรวม และ สี่ ห้ามเบียดเบียนผู้อื่น ซึ่งเจตก็กล่าวคำสาบานด้วยความแน่วแน่ เขาได้เรียนรู้วิชาอาคมมากมาย เริ่มต้นที่การสักยันต์มหาอุดแบบพื้นฐานด้วยน้ำมัน ต่อด้วยการท่องจำบทบริกรรมคาถาต่างๆในตำราให้แม่นยำ รวมถึงการรักษากฎเหล็กเล็กๆน้อยๆ ที่พูดง่ายแต่ทำยาก นั่นคือห้ามกินฟักกินบวบ ห้ามลอดราวตากผ้า ห้ามโดนประจำเดือนของผู้หญิง ห้ามพูดขณะอยู่ในห้องน้ำ ห้ามพูดขณะกินข้าว ก่อนจะนอนต้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้สะอาดทุกครั้ง และที่สำคัญก็คือต้องเป็นคนดี ซึ่งวิชาที่เจตร่ำเรียนมาทั้งหมดก็ได้แสดงฤทธิเดชให้เห็น ในตอนที่เขาเข้าไปช่วยชัยที่กำลังถูกเจ้าเคนกับพวกรังแก โดยพวกของเจ้าเคนได้ปาขวดแก้วใส่เจตแต่ขวดเหล่านั้นก็ได้แตกละเอียดและสะท้อนกลับอย่างไม่น่าเชื่อ เล่นซะพวกเจ้าเคนวิ่งหนีแทบไม่ทัน หลังจากวันนั้นเจตก็ตั้งใจเรียนวิชาอาคมด้วยความมุ่งมั่นอย่างไม่ลดละ แต่เวลามันก็ผ่านไปเร็วเหมือนโกหก จากเมื่อกี้ถึงตอนนี้ เวลาก็ผ่านไปถึงเก้าปี จนเจตกับชัยได้โตเป็นหนุ่ม ซึ่งแน่นอนว่าลูกนกเมื่อปีกล้าก็ต้องออกจากรัง เจตกับชัยตัดสินใจออกมาหางานทำในเมือง และเช่าห้องอยู่ข้างๆกัน พอทั้งคู่ทำงานได้เงิน ก็มักจะส่งเงินมาให้หลวงพ่ออยู่เสมอ โดยชัยนั้นได้งานเป็นคนขับแท็กซี่ แถมยังได้แฟนสาวมาหนึ่งคน โดยเธอชื่อว่ากุ๊กไก่ ส่วนเจตที่ยังโสดสนิทก็ได้งานเป็นพนักงานในสนามซ้อมยิงปืน ซึ่งก่อนที่เจตจะออกไปใช้ชีวิตในเมืองกรุง หลวงพ่อก็ได้สอนให้เจตตั้งมั่นในความดีไว้เสมอ คนมีของนั้นเก่งกาจก็จริง แต่การจะรักษาของไว้นั้นมันยากยิ่งกว่า จากนั้นในวันหนึ่งที่เจตกำลังทำงานตามปกติ เขาก็ได้พบกับสาวสุดเงอะงะที่ชื่อว่ารัฐ โดยเธอนั้นกำลังเช็คปืนของตัวเองว่าทำไมมันยิงไม่ออก และด้วยความประมาทกระสุนที่ค้างอยู่ก็ลั่นพุ่งใส่เจตแบบจังๆ แต่กระสุนกลับถูกหยุดและหล่นลงพื้นอย่างน่าอัศจรรย์ นั่นทำให้รัฐถึงกับตาค้าง ส่วนเจตก็เดินเข้ามาตำหนิเธออย่างหนัก จนรัฐทนโดนบ่นไม่ไหว เธอจึงรีบเดินหนีกลับบ้านไปหน้าตาเฉย จากนั้นภาพก็ตัดมาทางชายที่กำลังจะกลับห้อง แต่ระหว่างทางที่เขาแวะซื้อของชัยก็บังเอิญมาเจอไอเคนนักเลงที่ชอบรังแกเขาตั้งแต่วัยเด็ก ใช่ครับ ไอเคนคนที่ปาขวดใส่เจตนั่นแหละ ซึ่งทางเคนก็พยายามชักชวนให้ชัยมาเป็นคนส่งยาให้มัน แต่ยังดีที่ชัยนั้นรู้จักถูกผิด เขาจึงตอบปฏิเสธ จากนั้นชัยก็รีบกลับมาเล่าทุกอย่างให้เจตฟังที่ห้อง ทางเจตพอได้ฟังก็ภูมิใจในตัวชัยมาก ที่หนักแน่นทำตามคำสอนของหลวงพ่อ เราอยู่แบบพอมีพอกินก็ดีอยู่แล้ว ถึงส่งยามันจะได้เงินเยอะ แต่มันก็ผิดกฎหมาย ซึ่งพอเจตรู้ว่าไอเคนเป็นพวกค้ายา เขาจึงติดต่อไปหาสารวัตรมณฑลนายตำรวจมือปราบฝีมือพระการ โดยเขานั้นกำลังตามสืบเรื่องแก๊งค้ายาอยู่พอดี ทั้งสองได้วางแผนกันไว้เรียบร้อย โดยเจตจะรับหน้าที่แฝงตัวเข้าไปสืบว่าไอเคนมันขายยาที่ไหน ซึ่งในวันลุยภารกิจเจดก็สามารถหาจุดส่งยาของไอเคนจนพบแต่เจดก็ดันพลาดถูกจับได้แต่ยังโชคดีที่เจดนั้นกดส่งสัญญาณเรียกกำลังเสริมของสารวัตรมณฑลมาได้ทันทำให้ไอเคนกับลูกน้องรีบพากันหนีอย่างหัวซุกหัวซุนทางเจดก็ไม่ยอมปล่อยให้พวกมันหนีไปง่ายๆเจดจึงพยายามสกัดไอเคนไว้แต่ไอเคนที่กำลังหัวร้อนอย่างหนักก็ได้ใช้ปืนยิงเจดทิ้งแต่ปืนมันก็ยิงไม่ออกไอเคนเห็นแบบนั้นจึงเปลี่ยนใจรีบขึ้นรถหนีโชคยังดีที่ภารกิจนี้ไม่ได้คว้าน้ำเหลวไปเสียหมดเพราะทางตำรวจสามารถจับไอ้ดำลูกน้องของไอ้เคนไว้ได้หนึ่งคนโดยไอ้ดำก็ได้ให้การกับตำรวจว่าไอ้เคนนั้นไม่ใช่หัวหน้าใหญ่ของแก๊งค้ายามันยังมีคนที่ใหญ่กว่านี้อีกถึงสองคนโดยรองหัวหน้าแก๊งก็คือนายเมธานักธุรกิจหนุ่มเจ้าของบริษัทซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ชื่อดังอีกทั้งยังเป็นเจ้าของไนท์คลับและสถานบันเทิงอีกมากมายทั่วกรุงเทพแต่เบื้องหลังของนายเมธานั้นกลับทำธุรกิจผิดกฎหมายแทบทุกอย่างทั้งค้ายาและค้าอาวุธสงครามส่วนหัวหน้าใหญ่ของแก๊งนั้นเป็นบุคคลปริศนาลูกน้องธรรมดาทั่วไปไม่มีใครเคยเห็นหน้าเขามีเพียงไอเคนกับนายเมธาเท่านั้นที่เคยเห็นหลังจากจบภารกิจเจดก็กลับมาทำงานตามปกติแถมวันนั้นรัฐยังเล่นพิเรนแกล้งเอาปืนมายิงใส่หน้าเจดโดยรัฐนั้นบอกว่าเธอเอากระสุนออกหมดแล้วแต่พอเจดลองเช็คปืนดูปรากฏว่ามันยังมีกระสุนค้างอยู่ตั้งหนึ่งนัดนี่ถ้าเจดไม่มีของดีเจดคงหัวเป็นรูตายไปแล้วทางรัฐพอเห็นกระสุนก็ถึงกับหน้าเสียเถียงไม่ออกเจดจึงตำหนิเธอไปชุดใหญ่ว่าคนแบบคุณไม่ควรได้จับปืนอีกต่อไปจากนั้นภาพก็ตัดมาทางไอเคนกับนายเมธาที่กำลังมาพบหัวหน้าใหญ่สุดลึกลับโดยหลังจากที่ไอเคนทำงานพลาดแถมไอดำยังโดนตำรวจรวบไปอีกทางหัวหน้าใหญ่แกก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะถือว่านี่คือความผิดครั้งแรกแต่ก็อย่าให้มีครั้งต่อไปเด็ดขาดซึ่งหัวหน้าใหญ่ปริศนาคนนี้ก็ไม่ใช่ใครเขาคือจ่าขจรเพื่อนรักของหลวงพ่อทองคำนั่นเองความจริงแล้วหลังจากที่จ่าขจรถูกยิงเขานั้นก็ยังไม่ตายเนื่องจากจ่าขจรก็มีวิชามหาอุดคุ้มกันภัยอยู่เหมือนกันซึ่งจ่าขจรที่หลงทางก็พยายามตามหาจ่าทองคำไปทั่วป่าแต่เขากลับพบว่าจ่าทองคำได้นั่งเฮลิคอปเตอร์หนีกลับฐานไปแล้วแถมยังทิ้งให้เขาต้องเผชิญหน้ากับข้าศึกเพียงลำพังแต่จ่าขจรก็สามารถรอดชีวิตมาได้โดยความแข็งแกร่งของวิชามหาอุดและด้วยความเสียใจที่เขาคิดว่าตนถูกเพื่อนรักหักหลังทิ้งให้ตายเป็นผีเฝ้าป่าจ่าขจรจึงหาทางกลับกรุงเทพและใช้วิชาอาคมที่ร่ำเรียนมาสะสมอำนาจอยู่หลายปีจนกระทั่งเขาได้ไต่เต้าขึ้นมากลายเป็นถึงหัวหน้าแก๊งค้ายาและอาวุธสงครามรายใหญ่ของประเทศโดยลุงขจรได้มอบหมายให้น้องชายร่วมสาบานอย่างนายเมธารับหน้าที่ดูแลกิจการทั้งหมดจากนั้นภาพก็ตัดมาทางสารวัตรมณฑลที่นำกำลังตำรวจแฝงตัวเข้ามาในผับของนายเมธาเพื่อรอจังหวะดักจับมันขณะที่นายเมธากำลังขายยาและก็บังเอิญที่ชายได้ชวนเจดมาเที่ยวที่ผับนี้พอดีในตอนที่กำลังตำรวจเปิดฉากโจมตี สถานการณ์ภายในผับก็เริ่มชุลมุนวุ่นวายแต่สุดท้ายพวกนายเมธาก็พลาดท่าโดนตำรวจล้อมไว้ในจุดนี้ก็ถึงเวลาที่หัวหน้าใหญ่จะออกโรงลุงขจรได้โผล่มายิงตำรวจตายไปหลายคนทางสารวัตรมณฑลเองก็พลาดท่าเสียทีแต่ดีที่เจตได้เสียสละผลักสารวัตรมณฑลออกทำให้เขาเป็นฝ่ายที่โดนกระสุนเข้าเต็มๆแต่เจตนั้นกลับไม่เป็นอะไรเลยนอกจากรอยฟกช้ำลุงขจรที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับงงไปชั่วขณะแต่พอตั้งสติได้ลุงขจรก็ใช้คาถา teleport พาลูกน้องทุกคนหนีออกจากผับไปอย่างไร้ร่องรอยหลังจากหนีมาได้ลุงขจรก็หมดความอดทนที่ไอเคนกับนายเมธาทำงานไม่ได้เรื่องลุงขจรจึงถามไอเคนว่าตอนที่ไอ้ดำถูกจับใครเป็นคนพาตำรวจมาไอเคนก็นึกขึ้นได้ว่าทั้งหมดเป็นความผิดของเจดลุงขจรจึงสั่งให้ไอเคนตามไปฆ่าเจดทิ้งซะส่วนไอ้ดำที่ตำรวจคุมตัวอยู่เดี๋ยวลุงขจรจะแอบเข้าไปฆ่าปิดปากมันเองซึ่งลุงขจรที่ลงมือเองก็ไม่มีพลาดเพียงชั่วข้ามคืนไอ้ดำก็นอนตายกลายเป็นศพภายในสอนอเล่นซะตำรวจทุกนายรวมถึงสารวัตรมณฑลก็งงเป็นไก่ตาแตกว่าไอ้ดำนั้นตายเพราะอะไรโดยผลการชันสูตรของหมอได้บอกว่าไอ้ดำนั้นตายเพราะมีตะปูฝังอยู่ในร่างเต็มไปหมดใช่ครับลุงขจรได้เสกตะปูเข้าท้องไอ้ดำนั่นเองหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาทางเจดที่กำลังนอนพักอยู่ในห้องแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้เจดเริ่มวิตกกังวลว่าคนที่ยิงเขาจนช้ำนั้นเป็นใครกันแน่เจดจึงเข้าไปอาบน้ำเพื่อดับความร้อนในใจแต่ระหว่างที่เขากำลังอาบน้ำอยู่นั้นเจดก็ถูกไอ้เคนกับพวกบุกมาฆ่าถึงในห้องน้ำโดยการใช้ไม้เบสบอลลุมตีจนเจดถึงกับนอนกระอักเลือดมีหนำซ้ำพวกมันก็จะนำเจดไปทิ้งในแม่น้ำเพื่อให้แน่ใจว่าเจดนั้นตายแน่นอนแต่เหมือนฟ้าส่งนรกสั่งชัยที่กำลังจะพาแฟนกับรัฐไปทำธุระก็ดันลืมของไว้ที่ห้องแต่หยุดตรงนี้ก่อนหากทุกคนสงสัยว่ารัฐมาด้วยได้ยังไงนั่นก็เป็นเพราะรัฐเป็นเพื่อนกับกุ๊กไก่แฟนของชัยนั่นเองชัยจึงได้รีบขึ้นไปเอาของและตอนนั้นชัยก็บังเอิญเห็นไอ้เคนกับพวกกำลังอุ้มเจดออกจากห้องชัยที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รู้จะช่วยพี่ชายของตนยังไงเขากับสองสาวจึงทำได้แค่แอบสะกดรอยตามไปหลังจากที่ไอ้เคนโยนเจดทิ้งลงน้ำชัยก็อาศัยจังหวะนั้นรีบกระโดดลงไปช่วยรวมถึงพาเจดกลับไปให้หลวงพ่อช่วยรักษาอาการบาดเจ็บจากนั้นภาพก็ตัดมาทางสารวัตรมณฑลที่ยังคงตั้งใจรวบรวมข้อมูลหลักฐานเกี่ยวกับการค้าอาวุธสงครามของนายเมธาอย่างไม่ลดละกระทั่งเขากับทีมสามารถรวบรวมหลักฐานทั้งหมดได้ครบถ้วนนั่นรวมไปถึงข้อมูลของลุงขจรผู้เป็นหัวหน้าใหญ่ด้วยทีมของสารวัตรมณฑลได้บุกล้อมบริษัทของนายเมธาซึ่งนายเมธาที่มัวแต่แช่น้ำอย่างสบายใจก็ถูกจับอย่างง่ายดายแต่ถึงอย่างนั้นนายเมธาก็ไม่ได้มีอาการเกรงกลัวตำรวจเลยสักนิดและแค่นั้นยังไม่พอหลังจากที่ลุงขจรรู้ว่าน้องชายถูกจับลุงขจรก็โมโหสุดขีดจึงโทรไปขู่ผู้บัญชาการว่าถ้าไม่ยอมปล่อยตัวเมธาออกมาเขาจะระเบิดทั้งเมืองให้ราบเป็นหน้ากองพอพูดจบลุงขจรก็สั่งระเบิดอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นที่แรกเพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูและก็ถือโอกาสนี้เป็นการโชว์ศักยภาพของระเบิดให้กับบรรดาลูกค้าได้ชมว่าอาวุธของเขามันทรงพลานุภาพขนาดไหน หลังจากการระเบิดสุดน่ากลัวจบลงทำให้กรมตำรวจไม่มีทางเลือกนอกจากต้องยอมปล่อยตัวนายเมธาไปเรียกได้ว่าตอนนี้ลุงขจรนั้นถือไพ่เหนือกว่าตำรวจทั้งเมืองเสียอีกหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาทางหลวงพ่อที่กำลังพยายามทำทุกอย่างเพื่อช่วยเจตแม้แต่รัฐเองที่เป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องการขอพรเธอถึงขั้นกราบขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้เจตรอดตายและผลบุญการทำดีของเจตก็สำแดงฤทธิ์เขานั้นยังดวงแข็งชะตาไม่ขาดและได้ฟื้นคืนสติกลับขึ้นมาอีกครั้งแต่ความเสียหายทางร่างกายมันก็สาหัสพอสมควรหลวงพ่อจึงใช้โอกาสนี้พาเจตตั้งจิตนึกถึงพระพุทธคุณลงแช่บ่อน้ำว่านร้อยแปดเพื่อสมานกระดูกอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับวิชาอาคมยิ่งแช่นานเท่าไหร่พลังก็ยิ่งเพิ่มขึ้นตามไปด้วยด้วยเจตแช่บ่อน้ำว่านอยู่ข้ามวันข้ามคืนจนกระทั่งเขาหายดีเป็นปกติมีหนำซ้ำเจตยังปลดล็อกพลังอาคมเข้าถึงเวทมหาอุดขั้นสูงสุดได้อีกหลังพิธีกรรมเสร็จสมบูรณ์หลวงพ่อได้ขอให้เจตจงศรัทธาในพลังของตนและจงรักษาสัจจะคำสาบานทั้งสี่ข้อให้ดีเมื่อกล่าวจบหลวงพ่อก็สัมผัสถึงพลังของลุงขจรได้ทำให้ท่านรู้ว่าเพื่อนรักของตนนั้นยังไม่ตายหลวงพ่อจึงใช้คาถา teleport มาหาลุงขจรถึงถิ่นเมื่อได้พบกันลุงขจรถึงกับขำแห้งๆที่ได้เห็นอดีตเพื่อนรักมาหาถึงที่โดยทางหลวงพ่อทองคำก็พยายามกล่าวขอโทษถึงเรื่องในอดีตที่ท่านได้ทิ้งลุงขจรไว้ที่ชายแดนเพียงลำพังและหลวงพ่อก็พยายามเตือนสติให้ลุงขจรปล่อยวางโดยการยอมทิ้งอดีตไปเสียและจงอยู่กับปัจจุบันอย่าให้อดีตมาทำให้เราต้องกลายเป็นคนเลวเลยส่วนทางลุงขจรก็ไม่ยอมฟังอะไรทั้งนั้นที่นี่ไม่ใช่วัดที่พระจะมาเทศนาสอนใครปากบอกให้ทิ้งอดีตทั้งๆที่ตัวหลวงพ่อเองนั่นแหละที่ทิ้งเพื่อนเอาตัวรอดไปคนเดียวสุดท้ายลุงขจรที่ถูกความแค้นครอบงำก็ได้ลงมือฆ่าหลวงพ่อทองคำด้วยมือตัวเองทางหลวงพ่อทองคำที่หนังเหนียวคงกระพันก็ตัดสินใจถอนของออกเพื่อให้กระสุนวิ่งทะลุศีรษะของตนถ้าการตายนี้จะช่วยให้ลุงขจรปล่อยวางอดีตได้หลวงพ่อก็ยอมสุดท้ายหลวงพ่อทองคำก็มรณภาพจากไปลุงขจรจึงสั่งให้ลูกน้องนำร่างของหลวงพ่อไปทิ้งเสียจากนั้นภาพก็ตัดมาทางเจตกับชัยที่เพิ่งได้รับแจ้งจากทางตำรวจว่ามีการพบศพของหลวงพ่อพวกเขาเมื่อรู้ข่าวก็รีบมาที่โรงพยาบาลทันทีพอทั้งคู่ได้เห็นร่างที่ไร้วิญญาณของหลวงพ่อก็เหมือนกับโลกทั้งใบมันสลายชายผู้ชุบเลี้ยงดูแลพวกเขามาได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับชัยนั้นร้องไห้จนสติหลุดแล้ววิ่งเตลิดหนีออกไปโดยมีกุ๊กไก่กับรัฐตามไปปลอบใจส่วนทางเจตเองก็เสียใจไม่แพ้กันแต่ตอนนั้นร่างของหลวงพ่อก็เกิดปฏิกิริยาอะไรบางอย่างพลังอาคมที่ยังหลงเหลือในตัวหลวงพ่อได้พุ่งเข้าใส่ร่างของเจตนั่นทำให้พลังอาคมของเขายิ่งมีพลังมากขึ้นเพิ่มเป็นเท่าตัวและเจตก็สามารถสัมผัสพลังของลุงขจรได้เขาจึงมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าลุงขจรจะต้องเป็นคนฆ่าหลวงพ่อแน่ๆจากนั้นภาพก็ตัดมาทางสารวัตรมณฑลที่พยายามนำกำลังตำรวจบุกทลายรังลับของลุงขจรแต่ถึงแม้ตำรวจจะขนกันมาสักร้อยคนก็ไม่สามารถเอาลุงขจรอยู่ ลูกทีมของสารวัตรมณฑลถูกลุงขจรเสกตะปูทะลุร่างตายหมดส่วนสารวัตรมณฑลเองก็เกือบตายแต่โชคดีที่เจตนั้นมาช่วยเขาได้ทันเวลาโดยการใช้อาคมหยุดลูกตะปูนับสิบทางไอเคนที่เห็นเจตยังไม่ตายมันก็โมโหและยิงเจตซ้ำไปหนึ่งนัดแต่กระสุนก็ถูกหยุดด้วยพลังแห่งยันมหาอุดพอทุกคนได้เห็นก็ถึงกับตะลึงโดยเฉพาะลุงขจรที่ไม่นึกเลยว่าคนที่มีวิชามหาอุดยังหลงเหลืออยู่ทั้งๆที่วิชานี้ควรจะมีแค่เขากับหลวงพ่อทองคำเท่านั้นที่ใช้ได้ทางเจตเองก็พูดจาท้าทายลุงขจรสารพัดแถมเขายังบอกอีกว่าเขานี่แหละคือลูกศิษย์ของหลวงพ่อทองคำและวันนี้จะเป็นวันตายของลุงขจรพอพูดจบเจตก็ไม่ล่ำไรหยิบปืนลูกซองกระหน่ำยิงใส่ลุงขจรแบบไม่ยั้งแกยิงไม่เข้าก็จริงแต่อย่างน้อยก็ต้องมีจุกบ้างล่ะส่วนไอเคนกับนายเมธาก็ช่วยกันรุมจัดการสารวัตรมณฑลแต่ระดับความสามารถมันต่างกันเกินไปไอเคนกับนายเมธาถูกสารวัตรยิงทิ้งอย่างง่ายดายส่วนทางเจตที่ประสบการณ์การใช้อาคมอย่างน้อยก็โดนลุงขจรสอนมวยโดยการใช้คาถาบังตาเล่นงานจนช้ำไปทั้งตัวแต่ดีที่ตอนนั้นชายได้ตามมาช่วยได้ทันโดยชายได้ใช้ปืนยิงใส่ลุงขจรแต่แน่นอนว่ามันไม่ได้ผลชายจึงถูกลุงขจรบีบคอเกือบตายแต่ตอนนั้นลุงขจรดันเสียสมาธิเพราะหันไปเห็นศพของเมธาน้องชายของเขานั่นจึงเปิดโอกาสให้สารวัตรมณฑลปาตะขอเหล็กกระแทกใส่ลุงขจรจนแกตกลงไปในบ่อไฟแต่นั่นก็ยังไม่สามารถทำอะไรลุงขจรได้แกลุกขึ้นมายืนหัวเราะโชว์ความเก๋าเจตเห็นแบบนั้นจึงขอวัดอีกสักรอบด้วยการใช้คาถาบังตาเข้าต่อสู้สองจอมขมังเวทตรงเข้าซัดกันอีกครั้งแต่ก็เป็นเจตที่พลาดท่าเสียทีความเก๋าของลุงขจรทำให้ทั้งเจตและสารวัตรมณฑลถูกลุงขจรไล่ต้อนจนหมดท่าแต่ก็เหมือนสวรรค์ยังเข้าข้างรัฐที่แอบตามชัยมาก็บังเอิญวิ่งข้ามปืนของชัยแถมเธอยังใจกล้าบ้าบินหยิบปืนกระบอกนั้นยิงใส่ลุงขจรและไม่น่าเชื่อลูกกระสุนยิงเข้าร่างของลุงขจรเฉยนั่นเป็นเพราะรัฐกำลังเป็นประจำเดือนพอดีการที่เธอเดินข้ามปืนจึงเป็นการสร้างกระสุนที่ทำให้คนมีของของเสื่อมได้เข้าทางสิทีนี้เจตกับสารวัตรมณฑลได้รวมพลังดันลุงขจรไปเสียบกับเหล็กแหลมจนตัวพุนแต่แค่นั้นยังไม่สามารถหยุดลุงขจรได้เจตจึงถีบซ้ำเข้าไปอีกและคราวนี้ลุงขจรก็ถึงกับแน่นิ่งไปทางเจตที่คิดว่าลุงขจรตายแล้วก็รีบพาทุกคนหนีออกจากที่นั่นและก็เป็นเวลาหกโมงเช้าพอดีนี่สู้กันยันเช้าเลยเหรอเนี่ยแต่ระหว่างที่ทุกคนกำลังเผลอลุงขจรก็ฮึดแรงที่ยังเหลือเข้ามาอัดเจตกับสารวัตรมณฑลอีกรอบแต่รอบนี้สารวัตรมณฑลก็เหลืออดทำไมแกตายยากตายเย็นแท้เขาจึงหยิบเหล็กแหลมวิ่งเข้าแทงลุงขจรจนมิดมีหนำซ้ำเหล็กยังไปเสียบเข้ากับถังน้ำมันอีกสถานการณ์แบบนี้ไม่ว่าใครก็ต้องทำเจตรีบหยิบไฟแช็กขึ้นมาและปาใส่ถังน้ำมันทันที ทำให้ลุงขจรที่ของเสื่อมถูกไฟคอกอย่างทรมานแถมเจตยังวิ่งเข้าไปถีบซ้ำจนลุงขจรกระเด็นตกตึกตายอย่างอนาถซึ่งทางเจตกับพวกก็ได้แต่ภาวนาให้แกตายจริงเถิดรอบนี้ซึ่งก็โชคดีที่รอบนี้แกตายจริงถือเป็นการปิดฉากจอมขมังเวทสุดเก่งกาจที่ชื่อว่าลุงขจรไปในที่สุดหลังจากผ่านเรื่องแย่ๆมามากมายเจตกับรัฐก็ตกลงเป็นแฟนกันและใช้ชีวิตคู่ด้วยความหวานเพื่อลืมเรื่องในอดีตและหันมาโฟกัสกับปัจจุบันดังคำที่หลวงพ่อเคยสอนว่าจงละทิ้งอดีตและอยู่กับปัจจุบันแล้วหนังของเราก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ